โอ้โห ชิวเกิน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ล็อก โอ้โห โอ้สบายเกิน โอ้สบายจัดเลย ช่วงล่างเขาดีจริงๆ เอส พี โอ้โห นิ่งจัดอะ โอ้โห ต่างจากรถผมเลยอะ คือชกช่วงหน้าหลังเขาหนึบเลยนะ นั่งแทบไม่ยุบเลยอะ ช่วงล่างดีเกิน เหมือนกี่คนละคันเลยอะเออศูนย์เก้าเหมือนกันแท้ๆโชคมันย้วยจริงอ่ะ
เซตใหม่อะเนี่ย
ใช่
ใหม่ก็ได้ หน้าหลังมันปรับได้อยู่
มันโอ้โหหนึบเลยอ่ะเนี้ยเข้าโค้งนิ่งๆเลยอ่ะ
โช้คหน้ายังไม่ได้อ่ะ
เออช่วงล่างหน้ายังแข็งอยู่นะเนี่ย โอ้ feel ต่างกันเลยอ่ะ เอส พี กับ Gen สอง Gen สองอ่า เอส พี ก็มีนะครับ โอ้โห ช่วงล่างคนละเรื่องเลย แล้วเบรกเบรกตัวปั๊มบนเนี่ยเท่มากเลยครับเป็นปั๊มดิสซินแบบกระปุกชาใสด้วยนะ smooth จัดอะ shifter ก็ได้การเลยนะ อันนี้คือรถเกียร์แบบไม่ต้องกำคลัตช์เลยนะครับของน้อง เนี่ย โอ้โห คือรถน้องต้าก็แบบนี้ครับแต่ว่าช่วงล่างของตัว เอส พี จะดีกว่าเนาะแล้วก็ลวดลายเนี่ย จะไม่เหมือนของน้องต้านะครับ โอ้ชิวจัดเลย <laughs> เสียงท่อเดิมก็นุ่มๆนะครับ โอ้ ช่วงล่างมันต่างกันเลยอะโอ้โห นิ่งกริบ โอ้ต้องซ้อนสองมั้งรุ่นเนี้ย นี่คือสบายจริงอ่ะรถเกียร์แบบไม่ต้องกำคลัตช์ อารมณ์แบบรถ MotoGP เลยอ่ะ วึ้มวึ้ม โอ้โห ชิลเกิน เห็นว่ามีล็อกคันเร่งด้วยครับแต่ไม่รู้ว่ากดตัวไหนนะ อ๋อตัวนี้เหรอ ล็อกไงอ่ะ
ลบแล้วก็กดตัวปุ่มล่าง
เนี่ยเหรอ อ๋อ ปุ่มลบใช่ไหม
ใช่กดกดกดปุ่มกลางก่อน
อ่ากลาง
แล้วก็กดปุ่มลบ
ลบ
ใช่ให้ความเร็วสูงกว่านี้ความเร็ว
อ๋อโอเคโอเค ล็อกคันเร่งนะครับเดี๋ยวทำให้ดูน้องบอกว่ากดปุ่มล็อกแล้วก็ ค่อยกดลบนะครับ โอ้โห ชิวเกิน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ล็อก โอ้โห โอ้สบายเกิน โอ้สบายจัดเลย โอ้ ล็อกคันเร่งก็สบายอ่ะ โอ้แล้ว shifter up down ช่วงล่างก็ดีกับรถเราอีก feeling มันต่างกันจริงๆ เดี๋ยวเราของเราค่อยไปเซ็ตช่วงล่างใหม่แล้วก็อาจจะเปลี่ยนโช้ค ล่างใหม่นะครับตัว ช่วงล่างแล้วเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนที่ที่หลังเนาะเออตัวนั้นอะเดี๋ยวใช้ไปก่อน ว้ายสบายเกิน มีล็อกคันเร่งแบบ เอส พัน อาร์ ด้วย โอ้โห นิ่งกริบ นี่ก็ยังหลงมากำคลัตช์อยู่นะเพราะว่าขี่เจนสองบ่อยนะครับวันนี้ โอเคส่งน้องประมาณนี้แล้วกัน โหสบายเกินเราคันเร่งอ่ะ โอเค เดินทางปลอดภัยครับ
เมื่อกี้ได้ลองไหมใช่ไหม
ลองแล้วโอ้โหสบายจัดเลย
เวลาเอียงเข้าโค้งโดยที่ไม่ปลดอ่ะมันจะผ่อนให้นิดหนึ่ง
อ๋อเออใช่ใช่เมื่อกี้กล่อง ไอ เอ็ม ยู มันวัดใช่ไหม
ใช่ใช่
โอเคน้องเดินทางปลอดภัยครับครับครับ
ครับครับ ขับขับรถแบบดีๆ
อ่าบอกตัวเองด้วยนะ ถ้าไม่ไหวจอดพักอยู่คำตะกร้าเด้อ ถึงแล้วบอกเด้อ เฮ้ยเบลเบล ไม่ทันละ มีเศษอะไรติดไปด้วย โอเคครับโอ้โหได้ลอง feel ศูนย์เก้า เอส พี แล้ว ช่วงล่างมันต่างกันเลยนะ แล้วแต่ของเราก็สามารถเซตได้นะครับถ้าไม่ซีเรียสก็ใส่ หางบซื้อ Öhlins หน้าหลังไปเลย <laughs> จบจบนะครับ ของน้องมันข้างหน้าเป็นโชวะเนาะเฮ้ยไม่ใช่ข้างหน้าของน้องเบลเนี่ย ศูนย์เก้า เอส พี จะเป็น เค วาย บี แกนดำกระบอกทอง ข้างหลังจะเป็น Öhlins ตัวท็อปของศูนย์เก้านะครับ ปรับแข็งอ่อนได้แล้วก็ของสปริงแล้วก็ ปรับ rebound กับ compression ได้นะครับโอ้โหครบๆเลย ไปกลับบ้านแล้วกัน